ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ครับ ผมช่างนกครับ สิพาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งครับ หม่องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รถเกี่ยวนะครับ DC 70 นะครับ หม่องถ่ายน้ำมันเครื่องกับน้ำนะครับ หม้อน้ำนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใต้แผงหม้อน้ำนี่ครับ ขันน็อตเบอร์ 12 อยู่ตรงนี้แหละครับ ข้างหม่องขึ้นนะครับ ขันออกปุ๊บนะครับ ปลดออกมาครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวแดงๆ นี่นะครับ ลูกศรสีแดงๆ นี่นะครับ เป็นจุดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนสีเหลืองๆ นี่นะครับ เป็นจุดถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับ ครับ คลิปนี้นะครับ เพื่อไผที่ยังบ่ทันฮู้นะครับ หม่องถ่ายน้ำนะครับ กับหม่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ของรถเกี่ยวนะครับ นี่แหละครับ อยู่หม่องนี้แหละครับ อันนี้ผมจะให้น้องมันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ขันแนวตรงวะ เอาครับ เฮ็ดเองได้ที่บ้านครับ เบิ่งวิธีการของน้องนะครับ ปวดเยี่ยวบ่ได้ไปแล้วครับ คานั่งจับ ดึงจุกแอนออกนะ จุกฝาน้ำมันเครื่อง ข้ามหัวไปเลย น้องชายนะครับ
ทำไง นั่น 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 น่ะ อยู่หม่องคันเร่งอะ นั่น เออ นั่นแหละ
เปิดไป นี่ครับ อยู่หม่องนี้ละ ลองไปถอดเบิ่งกันนะครับ เฮ็ดเองได้นะครับ พอปล่อยออกหมดแล้วนะครับ ปล่อยออกหมดแล้วนะครับ ก็ไปเติมนะครับ ก็ไปเติมลงนี่นะครับ จุกฝาน้ำมันเครื่องนะครับ ครับ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ต้องเปลี่ยนกรองนะครับ กรองน้ำมันนะครับ ทุกครั้งนะครับ เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ผู้ใดที่ฮู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้ครับ ผู้ใดยังบ่ทันฮู้ครับ หาหม่องถ่ายน้ำมันเครื่องบ่พ้อนะครับ อยู่หม่องใดเนาะ ไอ้หม่องปล่อยน้ำมันเครื่องนะครับ เบิ่งคลิปนี้เลยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมช่างนกครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ